อากาศร้อนๆ พาเพื่อนๆมาชมดอกเดหลี ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ หนึ่งต้นมีสองสี มีทั้งสีขาวและสีเขียว มองทีไรก็เพิ่มความสดชื่นให้ทุกครั้งนะคะ กำลังแตกกอมีดอกออกมามากมาย ดอกเดหลีมีความเชื่อนะคะ ว่าช่วยให้คนในบ้านมีอายุยืนยาว ปัดเป่าภัยอันตราย และนำพาโชคลาภมาให้คนในบ้านอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญมีความสดชื่น มองไปยังต้นเดหลี ดอกเดหลีที่อยู่หน้าบ้านคราใด เราก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆมาชมเดหลีหน้าเขียวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นเดหลีมีคุณสมบัติเป็นต้นไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษนะคะ ต้นเดหลีจะปรับตัวได้ดีค่ะ เมื่อเราย้ายกระถางหรือย้ายต้นไม้ไปปลูกณส่วนใดของบ้าน ตรงนี้ย่าย่าย้ายมาปลูกประมาณ 3-4 เดือนค่ะ แต่เขาก็ไม่กระทบกระเทือนนะคะ เขาออกดอกจนต้องบอกกับตัวเองว่าต้องถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมคะ กระถางทางซ้ายมือมี4ดอก มีทั้งดอกสีเขียว ดอกสีขาว และทางขวามือก็มี2ดอก เอ้ย 3ดอกค่ะ มีดอกที่บานอยู่คือสีเขียว สีขาว และดอกตูมสีขาว ตรงนี้คืออยู่ที่บริเวณย่าย่านั่งทำงานทุกวันนะคะ จะนั่งทำงานที่หน้าบ้านคือที่เพาะชำต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นไม้ ซึ่งต้องถ่ายเดหลีมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ หากไม่ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชม ก็ถือใจดำเกินไปนะคะ เพราะเดหลีออกดอกเยอะค่ะ ต้นเดหลีชอบดินร่วนนะคะ ตรงนี้จะมีแสงแดดส่องช่วงเที่ยง เพราะช่วงเช้าก็จะมีต้นอย่างอื่นบังแดดไว้นะคะ และช่วงเย็นก็จะมีตัวบ้านบังแดดไว้ เดหลีตรงนี้นะคะ จะได้รับแดดเต็มที่ช่วงเที่ยง ใส่ปุ๋ยให้ต้นเดหลี ใส่ปุ๋ยคอกเดือนละประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ ต้นเดหลีก็จะออกดอกทั้งปี เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำปานกลาง รดน้ำวันเว้นวัน หรือสังเกตหน้าดิน หน้าดินแห้งจึงค่อยรดน้ำนะคะ ดอกเดหลีเมื่อบานใหม่ๆ ดอกสีขาวค่ะ ดอกสีขาวนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ พอบานไป 4-5 วัน สีจะค่อยๆเข้มขึ้น เข้มขึ้น จนกลายเป็นดอกสีเขียว เดหลีบานอยู่เป็นเดือนนะคะ และในขณะที่ดอกโตที่บานนานแล้วเริ่มเป็นสีเขียว ก็จะมีดอกเล็กๆ หรือดอกน้องๆ ทยอยบานออกมาอีกเป็นสีขาว ในหนึ่งกอจึงมีเดหลีหลายระดับ ทั้งดอกที่กำลังตูม ดอกที่บานสีขาว และดอกที่บานสีเขียว ยาย่าเลยบอกว่าเป็นดอกไม้ที่มีสองสีในต้นเดียวกันนะคะ นี่คือสีเขียว นี่คือสีขาวดอกที่บานมาใหม่ค่ะ และก็จะมีดอกตูมที่กำลังโผล่พ้นขึ้นมาอีกดอกหนึ่ง ปลูกลงกระถางเมื่อเราใส่กระถางดินเผา ในกระถางจะไม่มีความร้อนนะคะ ดินเผาจะทำให้ต้นไม้มีความเย็น เสมือนอยู่กับดินนะคะ เพราะเป็นกระถางดินเผา และเดหลีก็จะแตกต้นอ่อนๆ ต้นเล็กๆขึ้นมาอีก ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการแยกต้นอ่อนไปปลูกใหม่ค่ะ หรือแยกหน่ออ่อนนั่นเอง เป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดูแลง่ายไม่มีศัตรูพืช ปลูกเพื่อความสบายใจและปลูกเพื่อให้เกิดความร่มรื่นสวยงามที่บริเวณบ้าน เมื่อเรามองไปยังบริเวณบ้าน เราก็เห็นดอกไม้ที่เราชอบก็ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน ประโยชน์ที่ได้รับโดยตรงก็คือ ต้นเดหลีเป็นไม้ฟอกอากาศทำให้อากาศบริเวณนั้นสดชื่นนะคะ นี่คือต้นเดหลีด่าง ซึ่งวันก่อนย่าย่าก็ทำคลิปการแยกต้นเดหลีด่างแล้วนะคะ เดหลีด่างนี้ยังอยู่ในกระถางพลาสติกสีดำค่ะ เดี๋ยวจะนำลงในกระถางดินเผา ซึ่งเป็นกระถางดินเผาที่เก็บไว้นานแล้วค่ะ เพราะความรู้สึกว่าอยู่ในกระถางดินเผาจะมีความเย็นกว่าอยู่ในกระถางพลาสติกนะคะ ตอนนี้ให้อยู่ในกระถางพลาสติกไปก่อน วันนี้อากาศร้อนจึงนำเพื่อนๆมาชมดอกเดหลีนะคะ ชมเพื่อผ่อนคลายหายร้อน แต่ถ้าหากร้อนรุ่มอยู่ในใจ ต้องปล่อยวางวางภาระลงบ้าง มิฉะนั้นจะร้อนรุ่มกว่าเดิม ดูอะไรดูอะไรก็ไม่คลายร้อนนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย